พาไปดูที่เมืองจีนกันหน่อย คือเขาจัดแสดงประติมากรรมต่างๆที่กินได้นะครับเอาไปดูกันนิดนึงคือปกติประติมากรรมเนี่ย
อืม
ก็เอาไว้ดูเอาไว้เสพอย่างเดียวใช่ไหมครับแต่ว่าของที่เนี่ยกินได้เพราะว่า
ค่ะอืม อ๋อ
ทั้งหมดที่เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูกันเนี่ยนะฮะทำมาจากอะไรนี่ข้างหน้าก็น่าจะทราบละทำมาจากช็อกโกแลตครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ ช็อกโกแลตเหรอ? โอ้
เขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ช็อกโกแลตนะครับช็อกช็อกโก้ตั้งอยู่บนถนนสายการค้าเก่าแก่กว่าศตวรรษในเมืองชิงเต่ามณฑลซานตงของจีนมีทั้งหมดสี่ชั้นด้วยกันนะครับ
อืม ค่ะ
คือทั้งหมดที่เห็นเนี่ย
อา
เออขายกระเป๋าหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ
โอ้โฮ มี เคลลี่ด้วยนะ อืม
ทำจากช็อกโกแลตหมดเลยแต่นี่เอามาโชว์นะฮะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่คนเข้าไปดูแล้วไปกินไม่ได้นะฮะ
อืม
เออแต่ว่าอันนี้เน้นเหมือนแบบเป็นงานศิลปะ
โอ้
คือถ้าไม่บอกเนี่ย
ค่ะ
ไม่รู้เลยนะฮะว่านี่คือพิพิธภัณฑ์ช็อกโกแลต
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเหมือนแบบเออเราเข้าไปดูแบบผลงานศิลปะ
เหมือนโมเดล อะไรอย่างงี้เนาะอืม
ถูกต้องนะครับเข้าไปเนี่ยโอ้โหคือจะมีงานศิลปะเยอะแยะมากมายเลยนะครับนอกจากนี้ครับพิพิธภัณฑ์ยังดึงดูดใจด้วยช็อกโกแลตที่จำลองสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของเมืองชิงเต่าด้วยนะครับอย่างเช่นพิพิธภัณฑ์ที่ทำการเก่าเยอรมนี
อืม
มีสะพานโบราณจ้านเฉียวนะครับแล้วก็มีโบสถ์แคทอลิกด้วยนับตั้งแต่เปิดให้เข้าชมตั้งแต่เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกว่าคนไปดูที่นี่เยอะเลยโดยเฉพาะเด็กๆแล้วก็ครอบครัวที่มีลูกเล็กนี่มากันทุกวันเลยนะครับโดยมีผู้เข้าชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ประมาณ
อื้อฮือ
สองพัน คนแล้วจุดเด่นของที่นี่คือไปแล้วไม่ต้องได้ทำด้วยถึงจะสนุกมีเวิร์กช็อปด้วยนะครับ
ค่ะ อามีนกฟลามิงโก อาอืม
เออเป็นดี ไอ วาย บนชั้นที่สามนะครับก็สามารถสร้างสรรค์ว่าอยากจะทำช็อกโกแลตอะไรในสูตรของตัวเองก็ได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ นี่เลยนะคะ